ตัดสินใจโอนโฉนดบ้านให้แม่บ้าน เปิดบ้านหรูเจสันยัง คุกเข่าขอแฟนแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา สำหรับหนุ่มเจสันยัง ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ว่าที่เจ้าสาวคนสวย อีฟ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งริมทะเลสุดโรแมนติก ซึ่งบอกเลยว่าภาพพรีเวดดิ้งของทั้งคู่ถ่ายท่ามกลางบรรยากาศริมทะเลที่โอบล้อมไปด้วยกลิ่นอายของความรัก หวานมาก แถมดูแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆนอกจากนี้เจ้าตัวนั้นยังบอกว่ารูปพรีเวดดิ้งเซตแรกมาแล้วครับ จะทยอยลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ งานนี้เหล่าแฟนคลับต่างตั้งหน้าตั้งตารอชมความหวานกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ตามแผนเดิม ทั้งคู่จะเข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อนนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้คุณเจสันยังยังเคยออกมาเปิดใจเรื่องการยกบ้านให้กับแม่บ้านเอาไว้ช่วงไหนของชีวิตที่บอกว่าเอาสตางค์ไปแจกคนรอบตัวหมดเลย เจสันได้เล่าว่า ตอนนั้นบวชครั้งแรก ตอนนั้นไปอยู่กับหลวงพ่อวิริยัง ไปปฏิบัติดูแลท่านอยู่ที่แคนาดา พอกลับมาก็อยากจะเดินทางธุดงค์ไปในป่าในเขาตามถ้ำตามที่ต่างๆ ผมก็รู้สึกชีวิตเราไม่แน่นอน จะจากไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าเกิดผมจากไปสิ่งที่เรามีอยู่จะจัดการยังไงให้มันเกิดประโยชน์และเป็นธรรมที่สุดก็เรียกญาติมาเลย ญาติทางฝ่ายคุณแม่มีสี่ครอบครัว แล้วก็ถอนตังมาหมดเลยก็ไม่เยอะแปดแสนเอง ครอบครัวละสองแสน ถามว่าคุณก็เหลือศูนย์แล้วกินอะไร เจสันได้ตอบว่า ผมเหลือศูนย์ ก็บิณฑบาตครับ ตอนนั้นเป็นพระ ส่วนเรื่องบ้านตอนนั้นยังไม่อยากปล่อยแล้วแบ่งตัง อยากให้คนมาอยู่ก็เลยนึกถึงแม่บ้าน คือพี่แหม่มดูแลเรามา ดูแลคุณแม่มาก็มียี่สิบกว่าปี แล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเราก็อยากจะตอบแทนเขา บุตรเขาก็ยังเรียน งั้นก็มาอยู่ที่บ้าน เราจัดความเป็นธรรมเอาไว้ให้หมด ถามต่ออีกว่า ที่บอกว่ายกให้คือโอนโฉนดบ้านให้แม่บ้านเลยหรอ เจสันตอบว่า ครับ แม่บ้านก็รับไว้ เขาไม่อยากได้ ผมก็บอกว่ารับไว้เถอะ หลังจากนั้นผมก็อยู่ต่อสักเก้าเดือนที่เมืองไทยแล้วก็ลาสิกขาออกมา ถามว่าลาออกมาแล้วยังไง ไปอยู่ไหน บ้านเราก็ไม่มี สตางค์เราก็ไม่มี เจสันได้เผยว่า ไปขอแม่บ้านอยู่ครับ เขาก็ถามว่าเรื่องบ้านจะเอาคืนไหม ผมก็บอกว่าผมให้แล้วผมไม่อยากผิดสัจจะ ก็อยู่กันไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ให้ผมอยู่ก็ดีแล้ว ก็อยู่กันเป็นเหมือนครอบครัว จะเป็นของใครก็ได้มันเป็นแค่ชื่อ แต่ผมได้มีที่ซุกหัวนอน สุดท้ายพี่แหม่มก็พาไปกรมที่ดินแล้วก็โอนคืนให้ ถามว่าทำไมล่ะ เจสันได้เล่าว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากรับแต่แรกอยู่แล้ว แต่เขาอยากดูแลให้ เมื่อถามว่านอกจากสตางค์ นอกจากบ้านพินัยกรรมก็แบ่งเอาไว้แล้วหรอ เจสันได้บอกว่า ก็มีไม่เยอะหรอกครับ ผมไม่ได้มีเป็นร้อยล้านพันล้าน ถ้ามีเยอะทุกคนสบายหมดเลยนะ ผมใจป้ำมาก เมื่อถามว่าพินัยกรรมตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้ว เจสันตอบว่า ก็แต่ละครั้ง แต่ละครั้งไปครับ จะทำด้วยวาจาก็ดี ลายลักษณ์อักษรก็ดี ว่าอันไหนทำบุญ อันไหนแจกตรงไหน เราจะรู้ว่าอันไหนทำแล้วเกิดประโยชน์มากที่สุด ถามว่าบวชมาแล้วสามครั้ง คิดว่าครั้งต่อไปจะเมื่อไหร่ เจสันตอบว่าอีกยาวนานเลย ตอนนี้เต็มที่แล้ว